บางทีอ่ะคุณไม่รู้เพราะว่าคุณอาจจะกลมกลืนกับเขาก็ได้เราไม่ได้เป็นมนุษย์คนเดียวที่อยู่ตรงนี้แต่เรามีสังคมรอบตัวที่อยู่ใกล้รอบๆเราเพื่อนเยอะแต่ทำให้คุณภาพสังคมของเราอ่ะมันแย่ลงเรากล้าตัดวันนี้แล้วเราทำตัวเองให้ดีอ่ะมันจะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนเลือกอาหารทางความคิดให้กับตัวเราเองแล้วคุณจะรู้ทันทีว่าสังคมเก่าที่คุณเคยอยู่มันทำให้ชีวิตคุณอะย่ำอยู่กับที่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eve Pattars กัลยาณมิตรของคุณนะคะวันนี้อีฟก็จะมารีวิวประสบการณ์การเลือกคบเพื่อนเลือกคบยังไงให้ได้เจอแต่เพื่อนดีให้ได้มีแต่สังคมดีๆให้ชีวิตห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายนะคะพระพุทธเจ้าท่านบอกไปแล้วว่ามงคลข้อที่หนึ่งคือไม่คบคนพาลมันสำคัญขนาดไหนสำคัญขนาดที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านใส่ไว้ในมงคลข้อแรกอะเพราะว่าคนพาลคือที่สุดของทุกอย่างการที่เราเลือกคบคนพาลนะคนพาลในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงเรื่อยๆนะคะไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งเช่นเราจะทำอะไรดีๆชวนไปพัฒนาตัวเองพอชวนไปแล้วปุ๊บคนพาลปฏิเสธไม่ได้ไปแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชวนไปทำเรื่อง entertainment ส่วนเสเฮฮาคนพาลจะตอบรับตกลงไปกับเราตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็พอชีวิตเราไปอยู่กับ entertainment มากเกินไปก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้พัฒนาจิตใจไม่ได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ไปข้างหน้านะคะและฤทธิ์ของคนพาลน่ากลัวมากจ้ะเพราะว่าสิ่งที่ผิดเขาจะทำให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกได้บางคนไปคบคนพาลนะคะเพื่อนรอบตัวที่แบบไม่น่ารักอะสมมุติว่าเราไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขามองว่าการสะสมแต้มการเก็บแต้มเป็นเรื่องปกติแม้ว่าคนบางคนจะมีแฟนแล้วแต่เขาทำเป็นเรื่องปกติวันนึงที่เรามองว่าเฮ้ยมันไม่ปกตินะเรื่องเนี้ยมันไม่สมควรทำแต่พอเขาทำมากขึ้นเราก็มีแนวโน้มว่าเราจะเปลี่ยนวิธีคิดเป็นแบบนั้นได้ชีวิตอะมันไม่ได้มีแค่ชาตินี้ไงมันมีชีวิตหลังความตายเกิดขึ้นอีกชีวิตเราไม่ได้ตายแล้วสูญทันทีนะคะในตามหลักความเชื่อของพุทธศาสนาหรือเป็นโลกความจริงอะมันมีหลังจากนั้นอีกคือการดีไซน์ชีวิตมันเลยไม่ใช่แค่เราอยากจะดีแค่ชาตินี้แต่มันต้องมองไปด้วยว่าหลังจากที่เราตายแล้วเนี่ยการคบเพื่อนกลุ่มเหล่านี้อยู่มันทำให้จิตใจเราใสไหมเพราะว่าเวลาเราตายอะแล้วเขาจะวัดว่าเราไปที่ดีหรือไม่ดีอะเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าให้ไปที่ชอบที่ชอบหมายความว่าถ้าเราชอบกินเหล้ามากหรือเราชอบหมกมุ่นมัวเมากับอะไรบางอย่างเราก็จะไปอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆหรือบางคนหวงของหวงสมบัติตัวเองอะบางคนไปเกิดเป็นจิ้งจกก็มีนะเพื่อที่จะมาเฝ้าในสิ่งที่เราหวงมากฉะนั้นมันเลยสำคัญไงว่าเราไม่ได้เป็นมนุษย์คนเดียวที่อยู่ตรงนี้แต่เรามีสังคมรอบตัวที่อยู่ใกล้รอบๆเราแล้วเขาจะส่งผลกับอิทธิพลวิธีคิดของเราวิธีการมองโลกของเรา mindset ของเราซึ่งนั่นจะเป็นตัวนำพาให้ชีวิตเราไปทางที่มันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆคนพาลในที่นี้นะคะถามว่าอีฟเคยเจอไหมอีฟก็มีบ้างแหละเพราะว่าโรงเรียนที่อีฟอยู่ในสมัยเด็กๆอ่ะคือเป็นโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนาะมีใครเรียนจบสุรศักดิ์มนตรีเหมือนอีฟบ้างซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนสุรศักดิ์ที่อีฟอยู่เด็กตีกันเยอะมีบางคนก็คือแบบท้องก่อนแต่งหรืออะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยแต่ว่าตัวอีฟเองอ่ะอีฟก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะแต่ว่าอีฟจำได้ว่าตั้งแต่อีฟเข้าวัดพระธรรมกายอีฟก็จะอธิษฐานจิตเป็นประจำเลยว่าขอให้ห่างไกลจากคนไผ่คนพาลทั้งหลายให้แวดล้อมด้วยกัลยาณมิตรบัณฑิตนักปราชญ์แล้วกลายเป็นว่าก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราขอพรไว้อะมันส่งผล มาตลอดเวลาหรือเปล่ากลายเป็นว่าเหมือนเพื่อนนิสัยไม่ดีเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วเขาถึงจะมายุ่งกับเราเขาก็รู้เส้นขอบเขตอะว่าเขาจะคบเราประมาณไหนแล้วถามว่าเวลาเขาไปกินเหล้าหรือเขาไปทำอะไรด้วยความที่เราศีลห้าอยู่แล้วเราชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันจะไม่ไปกินเหล้ากับเธออยู่แล้วแน่นอนเธอไม่ต้องมาชวนฉันเรื่องนี้เธอคาดหวังกับฉันไม่ได้เพราะว่าฉันไม่อยากให้ตัวเราอะไปอยู่ในสังคมแบบนั้นคือเราสามารถเลือกชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ได้เจอแต่เพื่อนรอบตัวนะคะที่เขาจะมาคุยกับเราในเชิงเรื่องเรียนเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อหรือว่าเรื่องที่เรื่องที่เป็นเรื่องของงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแทนตอนเด็กเนี่ยอีฟซีเรียสเรื่องการคบเพื่อนมากแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะคือในสังคมของวัดพระธรรมกายอะค่ะคือเรามีเพื่อนรอบตัวที่ถือศีลห้าเยอะแล้วก็บางคนก็ศีลแปดเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเรามีกำลังใจในการถือศีลขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ส่วนในชีวิตจริงของอีฟในเรื่องของเพื่อนในโซเชียลมีเดียทุกคนก็จะมีเพื่อนกลุ่มของตัวเองอยู่แล้วเนาะแล้วเพื่อนจะสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้เลยเพื่อนที่เขาแชร์แต่เรื่องดีๆกับเพื่อนที่เขาบ่นเก่งบ่นช่ำหรือว่าเพื่อนที่เออพูดอะไรแปลกๆมีแนวคิดแปลกๆอ่ะอีฟอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนนะกล้าที่จะ unfollow กลุ่มเพื่อนที่มันไม่ใช่กับตัวเราได้เลยนะคะเพราะว่าคำพูดที่บอกว่าเรารักตัวเองอ่ะมันเริ่มต้นจากการเลือกคบเพื่อนเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราเลือกคนที่มีคุณภาพรอบตัวเราแปลว่าเราได้มอบของขวัญให้กับตัวเราเรียบร้อยแล้วซึ่งเพื่อนที่ดีดูยังไงเพื่อนที่ดีก็ดูด้วยการที่เราชวนเขาไปทำสิ่งดีๆเขาไปไหมสำหรับอีฟนะคือการตัดอ่ะมันง่ายไงเราแยกแยะออกว่าเพื่อนที่ไม่ดีก็คือเพื่อนที่เขาแบบมีแนวคิดอะไรแปลกๆที่ชวนไปทำความดีก็ยากหรือว่าเขาหรือเพื่อนที่เขาแบบสนใจแต่เรื่องของอบายมุขถามว่าทำไมมันสำคัญขนาดนั้นเพื่อนแค่จิบเหล้าจิบอะไรมันก็การแค่จิบเหล้าแค่นิดเดียวมันก็นำพาไปสู่ให้สติเรามันพร่องมันอ่อนลงไปนิดนึงแล้วนะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นเชิงกายภาพอะแต่ข้างในมันทำลายไปแล้วนิดนึงเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวิธีเลือกคบเพื่อนก็โอเคดูแล้วกันว่าเพื่อนคนนี้จริงใจหรือเปล่าสองคือเวลาเราไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้กับเขาแล้วเขายังแบบอยู่กับเราไหมแล้วก็สามคือเขาเป็นเพื่อนกินหรือว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกข์เราจะเห็นหลายครั้งเลยนะคือคนที่เป็นเพื่อนกินอ่ะคือเขาก็จะมาอยู่กับเราแค่ตอนเรามีความสุขอะแต่ตอนที่เรามีความทุกข์อะเราโทรหาหรืออะไรเงี้ยจะติดต่อยากนิดนึงซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ในตอนนี้ในการเลือกคบเพื่อนนะคะเบื้องต้นเข้าไปดูใน ไอ จี เราก่อนใน Facebook เราก่อนว่าเรามีเพื่อนคนไหนบ้างที่เขาเริ่มโพสต์แต่อะไรลบๆเราก็ unfollow เขาซะใน ไอ จี เหมือนกันเราไปติดตามอะไรอยู่เราไปติดตามอะไรที่มันแบบลบๆก็เลิกติดตามถามว่าต้องกลัวไหมว่าเพื่อนจะเกลียดเราอีฟว่าถ้าเขาอยากจะคบเราจริงๆแล้วเขาแบบแคร์มากว่าเราจะ follow เขาหรือไม่ follow เขาอะมันไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญนะมันไฮไลท์สำคัญที่เขาจะคบเราต่อหรือเปล่ามันคือเราจริงใจกับเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าโอเค เขารู้สึกว่ารับไม่ได้ อยากจะเลิกคบกับเราเพราะเราไป unfollow เขาแล้วเราก็เตือนเขาแล้วว่าเอ้ยอย่าโพสต์แบบนี้ได้ไหมในเชิงลบหรืออะไรต่างๆแล้วเขาไม่ฟังก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าเรามี mindset แบบเพื่อนเหลือเฟือ เราสามารถหาเพื่อนที่ไหนก็ได้ แล้วเพื่อนก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะเนาะปะที่สำคัญคือเพื่อนที่มีคุณภาพอะเอาแค่แบบหนึ่งคนก็ยังดีนะสองคนก็ได้อะมันดีกว่าการที่แบบเพื่อนเยอะแต่แต่ทำให้คุณภาพสังคมของเราอะมันแย่ลงคือฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเพื่อนเราจะน้อยลงน้อยลงยิ่งดี แต่น้อยลงขอให้เหลือ แต่คุณภาพนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพื่อน แต่มันเกี่ยวกับ input หรือว่าบุคคลที่เราติดตามด้วยนะคะเขาก็ส่งผลกับอิทธิพลความคิดเราเหมือนกัน มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ข้อไม่คบคนพาลนั่นแหละ ข้อที่สองมันคือเลือกที่จะคบบัณฑิต คือที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแบบนี้เพราะอะไร เวลาเราเคลียร์คนพาลทิ้งออกไปแล้ว เราต้องไปเลือก เพราะเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่อยู่รอบตัวเรา ฉะนั้นเราอยากเป็นคนแบบไหนวิ่งเข้าหาสังคมนั้นเลยค่ะ เราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจอ่ะเราก็วิ่งเข้าไปหาคนที่มี mindset ที่เขาแบบเหนือกว่าเรา แล้วเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของเขา หรือว่าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางธรรมด้วย เราก็เข้าไปหากลุ่มกัลยาณมิตรไปคุยกับเขาไปเสวนากับเขา แล้วเพื่อนเราก็จะเยอะตามแล้ววิธีคิดเราก็จะเปลี่ยนตามกับอินฟลูเอนเซอร์ที่เราไปติดตาม หรือว่าเป็นผู้นำทางความคิดหรืออะไรเงี้ยก็เลือกติดตามด้วยนะ ว่าเขามีแนวคิดที่โอเคหรือเปล่า เพื่อไม่ให้มันปนเปื้อนกับตัวเองมากเกินไปอีมองว่าการเลือกคบเพื่อนมันก็เหมือนกับเลือกของกินเหมือนกันนะ ถ้าเราอยากสุขภาพดีเราก็ต้องกินของที่ทำให้เราสุขภาพดีใช่ปะเช่นเดียวกันกับการเลือกคบเพื่อนอะมันก็คือการที่เราเลือกอาหารทางความคิดให้กับตัวเราเอง ซึ่งถ้าเรายังไม่มีไปหาค่ะ อยากประสบความสำเร็จทางโลกก็ลองไปเข้าสัมมนาเยอะๆ หรืออยากประสบความสำเร็จทางธรรมก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่อยๆ จะทำให้มีเพื่อนได้เยอะขึ้นมาเองสำคัญคือดีท็อกตัดทิ้งก่อน ลบกลุ่มเพื่อนเก่าๆ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะคิดยังไงกับเราสำคัญที่เราอะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หรืออย่างมั่นใจไปเลยว่าเรากล้าตัดวันนี้แล้วเราทำตัวเองให้ดีอะมันจะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนอีไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนเวียดนามแล้วเขาก็ไปปฏิบัติธรรมตอนแรกเขาไม่รู้ตัวเว้ยว่าที่ทำงานของเขาอะมัน toxic แต่ว่าเขาเจอเจ้านายเจอเพื่อนรอบตัวที่แบบไม่ค่อยจริงใจพูดอะไรแบบชอบเมาชอบอะไรไปหมดตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรมากมายจนกระทั่งเขาเริ่มฝึกปฏิบัติธรรมเริ่มเข้าวัดวัดพระธรรมกายคือเริ่มเข้าวัดมากขึ้นกลายเป็นว่าเขาเริ่มมีความสุขกับสังคมใหม่มากขึ้นอะแบบเริ่ม joy เริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาอยู่อะมันจะพาให้ชีวิตเครียดแล้วรู้ไหมว่าช่วงที่เขาอยู่อะเขาเครียดจริงแล้วพอเขากล้าตัดสินใจแล้วเขาเริ่ม compare แล้วไงว่าสังคมใหม่กับสังคมเก่าอะมันไม่เหมือนกันคนละโลกเขากล้าตัดไปเลยค่ะไม่เอาแล้วต่อให้ฉันจะต้องมาเริ่มใหม่กับชีวิตแบบไหนก็ตามอะฉันยอมเลือกทิ้งกลุ่มเดิมเพื่อที่จะมาหาสังคมใหม่ดีกว่าอีฟอยากจะบอกว่าบางทีอะคุณไม่รู้เพราะว่าคุณอาจจะกลมกลืนกับเขาก็ได้แต่คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณมีสังคมใหม่ให้คุณได้เปรียบเทียบแล้วคุณจะรู้ทันทีว่าสังคมเก่าที่คุณเคยอยู่มัน ทำให้ชีวิตคุณอะย่ำอยู่กับที่ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้มีสังคมใหม่ ขอเรียนเชิญค่ะ เข้ากลุ่มศีลห้าเป็นปกตินะคะ ในนั้นก็จะมีกัลยาณมิตรที่ตั้งใจถือศีลห้าเป็นปกติให้ได้ทุกวัน เพราะว่าอีฟรู้ว่าการถือศีลห้ามันไม่ได้ง่ายนะ ถ้าเราต้องถือคนเดียวอะนึกถึงแบบเอ้ยหันไปทางไหนเดี๋ยวก็คนนั้นก็แบบกินเหล้าคนนั้นก็แบบมีกิ๊กกับคนอื่น หรือคนนั้นก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ยฉะนั้นมาอยู่กลุ่มนี้นะคะ เราก็จะช่วยกันทำให้การถือศีลห้าของเราเป็นปกติได้มากขึ้นและการถือศีลห้าเนี่ยมันเหมือนกับสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองด้วยนะจริงๆมันคือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงมีเพราะว่าถ้าเรามีแล้วเราจะทำให้คนอื่นปลอดภัยแล้วเราเองก็ไม่ต้องมานั่งระแวงด้วยว่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นสิ่งเหล่านี้แหละจะดึงดูดให้เราได้เจอสิ่งดีๆในชีวิตมากมายแล้วอีฟมั่นใจเลยว่าถ้าทุกคนนะสามารถอาราธนาศีลเราถือศีลห้าเป็นปกติสวดมนต์เริ่มนั่งสมาธิมากขึ้นได้ต่อเนื่องสามเดือนหกเดือนปีนึงนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอนแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกครั้งที่ทำบุญให้อธิษฐานจิตนะคะว่าให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรบัณฑิตนักปราชญ์คนภัยคนพาลอย่าได้มากล้ำกลายอีฟจะอธิษฐานข้อนี้เป็นข้อแรกทุกครั้งที่ทำบุญเลยฉะนั้นก็ลองเอาเทคนิคไปนี้ไปใช้ดูแล้วถ้าเกิดใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาแชร์ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็เอาบุญทุกบุญที่ได้ตั้งใจทำมาเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ